Oh mm -hmm. คาถาบูชาพระสมเด็จวัดระฆังปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพะนังอัธิกาเยกาย,ยายะเทวนังปิยตังสุตตวา